รู้ไหมครับว่าตอนนี้ในโลกคริปโตเนี่ยเขากำลังมีการตื่นทองยุคใหม่กันอยู่ แต่คราวนี้เขาไม่ได้ใช้จอบหรือเสียมนะครับ แต่ใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า Hyperliquid Airdrop Farming ซึ่งมันคือการตามล่าขุมทรัพย์ดิจิทัลที่ว่ากันว่าเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นเศรษฐีได้เลยในชั่วข้ามคืน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่ามันคืออะไรทำงานยังไง แล้วมันมีโอกาสอะไรซ่อนอยู่บ้าง เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ตัวเลขนี้แหละครับ คือมูลค่าแบบคร่าวๆ ของรางวัลที่ Hyperliquid เขาแจกให้กับผู้ใช้งานกลุ่มแรก ๆ ซึ่งมันสร้างเศรษฐีหน้าใหม่ขึ้นมาเยอะมากในเวลาแป๊บเดียว และก็เป็นเหมือนเสียงปืนที่ดังขึ้น เพื่อประกาศว่า การตามล่าหาสมบัติครั้งใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้ว แล้วเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะว่าเนี่ยแหละคือคำใบ้ที่สำคัญที่สุด การตื่นทองรอบแรกที่ว่าใหญ่แล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่น้ำจิ้ม เพราะยังมีเหรียญอีกเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่รอแจกจ่ายอยู่ นี่คือสัญญาณชัดๆ เลยครับว่าซีซั่นสองกำลังจะมาถึง แล้วการแข่งขันครั้งนี้ มันจะดุเดือดยิ่งกว่าเดิมแน่นอน เอาละครับ นี่คือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ เราจะเริ่มตั้งแต่ต้นตอของข่าวลือ เจ็ดพัน ล้าน ทำความเข้าใจกันก่อนว่า Airdrop Farming มันคืออะไรกันแน่ ไปดู Playbook หรือกลยุทธ์ของนักฟาร์ม สำรวจระบบนิเวศของคะแนน แล้วก็มาดูกันว่ามันมีภัยอันตรายอะไรที่ต้องระวังบ้าง และสุดท้ายเราจะมาตอบคำถามกันว่า นี่คือโมเดลใหม่สำหรับโลกคริปโตจริง ๆ หรือเปล่า โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย ข่าวลือ เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด คือต้องบอกว่าซีซั่นแรกเนี่ยมันสะเทือนวงการจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่เพราะมูลค่ามันมหาศาลมาก ที่แจกให้ผู้ใช้กว่า เก้าหมื่นสี่พัน คน แต่เป็นเพราะปรัชญาเบื้องหลังต่างหาก โปรเจกต์นี้เขาไม่มีเงินทุนจาก วี ซี หรือนักลงทุนรายใหญ่เลยแม้แต่บาทเดียว รางวัลทั้งหมดเนี่ยถูกส่งตรงถึงมือคอมมูนิตี้จริง ๆ ซึ่งเป็นอะไรที่แทบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย ส่วนที่ สอง และคำถามต่อมาก็คือไอ้เจ้า Airdrop Farming เนี่ยสรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่ มาปูพื้นฐานกันหน่อยครับ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆเลยนะครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้ มันก็เหมือนกับการที่เราเข้าไปช่วยทดลองใช้แอปพลิเคชันใหม่ๆ ยิ่งเราเข้าไปใช้งานบ่อยๆ ช่วยสร้างกิจกรรมบนแพลตฟอร์มของเขา เราก็จะได้เป็นคะแนนสะสมกลับมา ซึ่งวันดีคืนดีคะแนนพวกนี้แหละครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นหุ้นของบริษัทได้ หรือถ้าเป็นในโลกคริปโตก็คือเหรียญของโปรเจกต์นั่นเอง จุดนี้แหละครับคือความแตกต่างที่ชัดเจนมากๆ คือในโลกการเงินแบบเดิมๆเนี่ยเราใช้เงินเพื่อไปต่อเงิน แต่ในโลกของ Airdrop Farming ทรัพยากรที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่เงินทุนก้อนโต แต่เป็นเวลาและกิจกรรมที่เราทุ่มเทให้กับแพลตฟอร์มนั้นๆครับ ส่วนที่ สาม โอเค รู้แล้วว่ามันคืออะไร แล้วทีนี้พวกนักฟาร์มดิจิตอลเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง มาดู playbook ของพวกเขากันครับ ก่อนจะไปขุดทองได้เนี่ยมันก็ต้องมีการเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือกันก่อนใช่ไหมครับ ซึ่งหลักๆ แล้วมีอยู่ สาม สเต็ปพื้นฐานที่ทุกคนต้องทำเลย คือ หนึ่ง. โอนเงินเข้าไป สอง. ซื้อเหรียญของแพลตฟอร์ม และ สาม. ย้ายเหรียญไปที่เหมือง หรือที่เขาเรียกกันว่า Hyper อี วี เอ็ม เพื่อเตรียมตัวเริ่มฟาร์มครับ พอเข้าไปในเหมืองได้แล้วเนี่ย ทีนี้แหละครับ วิธีขุดหรือวิธีฟาร์มเนี่ยมันมีเยอะแยะไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการเทรดธรรมดา การเอาเหรียญไป staking การช่วยเพิ่มสภาพคล่อง หรือแม้แต่การเข้าไปมีส่วนร่วมกับ เอ็น เอฟ ที คือยิ่งเราทำกิจกรรมหลากหลายเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเป็นการพิสูจน์คุณค่าของเราต่อระบบ แล้วก็ช่วยเพิ่มโอกาสที่จะได้รางวัลมากขึ้นไปอีก ส่วนที่ สี่ ครับ ทีนี้เรามาดูภาพที่มันใหญ่ขึ้นอีกนิด เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของ Hyperliquid อย่างเดียวละ มันคือภาพรวมของสมรภูมิทั้งหมด ที่มันน่าสนใจมาก ๆ ก็คือ Hyperliquid เนี่ยเขาไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ แต่มันมีโปรเจกต์ลูก ๆ หลาน ๆ เกิดขึ้นตามมาเต็มไปหมดเลย แล้วนี่แหละครับคือจุดที่นักฟาร์มเก่ง ๆ เขาใช้ประโยชน์กัน คือพวกเขาจะทำกิจกรรมแค่ครั้งเดียว แต่ได้คะแนนจากหลาย ๆ โปรโตคอลพร้อมกันไปเลย เรียกว่าเป็นกลยุทธ์การ stack รางวัล เหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวเลยครับ ส่วนที่ ห้า แต่แน่นอนครับการตื่นทองทุกครั้งเนี่ยมันก็ต้องมีอันตรายซ่อนอยู่ มาดูกันครับว่าความเสี่ยงที่นักล่ารางวัลต้องเจอมีอะไรบ้าง มีคำพูดหนึ่งจาก Vitalik Buterin นะครับผู้สร้าง Ethereum ที่ผมว่ามันเป็นเครื่องเตือนใจที่ดีที่สุดเลย เขาบอกว่าโอกาสที่แอป DeFi ทุกตัวจะล้มเหลว ไม่เคยเป็นศูนย์เพราะในโลก DeFi ที่ทุกอย่างมันยังใหม่มากๆ โค้ดส่วนใหญ่มันมักจะยังไม่ผ่านการตรวจสอบอย่างดีพอนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจำไว้ในใจเสมอเลยนะครับว่า ของฟรีไม่มีในโลกจริง ๆ ทุกกิจกรรมที่เราทำเนี่ยมันมีความเสี่ยงแฝงอยู่หมด ตั้งแต่ Smart Contract ที่อาจจะมีบั๊กการโดนหลอก ไปจนถึงค่าแก๊สหรือค่าธรรมเนียมต่างๆ ที่มันอาจจะสะสมจนทำให้เราขาดทุนได้โดยไม่รู้ตัวเลย มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราลองถอยออกมาดูภาพใหญ่กันอีกที ว่าปรากฏการณ์นี้มันกำลังบอกอะไรเรา หรือนี่อาจจะเป็นโมเดลใหม่สำหรับโลกคริปโตจริง แล้วทำไมทำไมโปรเจกต์ต่างๆ ถึงยอมทำแบบนี้คำตอบก็คือ AirDrop เนี่ยมันไม่ใช่แค่การแจกเงินเฉยๆนะครับ แต่มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ ในการสร้างคอมมูนิตี้เป็นการให้รางวัลกับผู้ใช้งานกลุ่มแรก และที่สำคัญที่สุดคือ มันการเป็นการซื้อความสนใจในตลาดที่การแข่งขันมันสูงมากๆ นั่นเอง สุดท้ายแล้วมันก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราคิดต่อนะครับว่า สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันคืออนาคตของการสร้างคอมมูนิตี้บนโลกออนไลน์จริง ๆ หรือมันเป็นแค่เกมเก็งกำไรครั้งมโหฬารในคาสิโนดิจิตอลกันแน่ เส้นแบ่งบางๆ มันอยู่ตรงไหน อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนในวงการนี้กำลังพยายามหาคำตอบกันอยู่ครับ